สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี การชนะจุดไทยคำวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้เราไปต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับคู่หยุดโลก ที่หลายคนเฝ้าจับตารอคอยครับนั่นคือในศึกซูเปอร์ซันเดย์นะฮะอันนี้เราไปแตะกันแค่ คู่นี้คู่เดียวนะครับส่วน พรีวิว สำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแต่ขอลุยต่อในคู่นี้กันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังร้อนแรงตีเหล็กต้องตีตอนร้อนนะครับเรามาจับประเด็นกันสำหรับห้าข้อสำคัญเลยนะครับในคู่หยุดโลก โดยที่ตอนนี้สื่ออังกฤษเขาตั้งคำถามแล้วนะครับว่าเรือใบสีฟ้าคือเหยื่ออันโอชะรายต่อไปของหงแดงใช่หรือไม่ นะฮะนี่จะเป็นเกมที่สิบในสิบนัดอันตรายของหงแดงครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้น ผ่านมาแบบสะดวกโยธินเหลือเกินเกมล่าสุดก็ทุบเอาชนะราชันชุดขาวแบบเบาๆครั้งนี้ เรือใบสีฟ้าจะไหวหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปโฟกัสกันที่ห้าข้อสำคัญสำหรับคู่หยุดโลกในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคย sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพจก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันครับกองกลางคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญชี้ชะตาว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เรื่องของกองกลางตอนนี้นะฮะสื่ออังกฤษกูรู commentator นักวิเคราะห์แทบจะทุกสำนักเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่างเทใจไปยังกองกลางของหงแดงมากกว่ากองกลางของเรือใบสีฟ้านะครับเพราะว่าตอนนี้กองกลางหงแดงเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นกองกลางหมายเลขหกนะครับไรอัน กราเฟนแบกเนี่ยตอนนี้เก่งกาจในแบบที่หลายคนไม่ได้คาดคิดเลยครับว่าเฮ้ย นี่คือกองกลาง คนเดียวกันกับในยุคของเจนคล็อปหรือเปล่า เพราะว่าไรอัน กราเฟนแบกเนี่ยในยุค เจ เค กับยุคกุนซืออาร์เนอร์ไม่ได้เหมือนกันเลยครับยุคกุนซืออาร์เนอร์ ไรอัน กราเฟนแบกเป็นกองกลางที่โอ้โหเอาตรงๆโคตรดี ในขณะเดียวกันครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ มิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินตอนนี้คือองค์ลงนะฮะล่าสุดก็ยิงประตูสวยๆได้ด้วย ในเวลาเดียวกันครับกองกลางเชิงรุก ก็คาดว่าเคอร์ติสโจนจะยึดตัวจริงของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งครับแทนที่โซโบ เพราะว่าตอนนี้เคอร์ติสโจนนั้นกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเรียกได้ว่าสามมิดฟิลด์ของกองกลางลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีมากๆ สวนทางกันกับกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ หลังจากที่โรดรีบาดเจ็บไป แมนซิตี้นี่คือแกว่งเลยฮะ แล้วคนที่แทนที่ทางด้านของโรดรีเนี่ยอย่างมาริโอโควาซิชก็เจ็บไปหนึ่งเดือน ตอนนี้กลายเป็นว่ากองกลางของแมนซิตี้ไม่สมประกอบนะฮะ แล้วสื่ออังกฤษชี้ชัดเลยว่าถ้าใช้ชุดนี้ บอกเลยว่าอันตราย นั่นก็คืออิลคายโกโดกันริโก้ลูอิสขยับจากแบ็คขวามายืนตรงกลาง และอีกคนหนึ่งต่อให้เป็นบานาโนซินวาหรือจะเป็นเควินเดอบรอยสามคนนี้ไม่ได้เกิดความลงตัว เพราะว่าในเกมกับสเปอร์ กองกลางของแมนซิตี้ห่างไกลจากคำว่าความลงตัวเยอะมากครับ และกลายเป็นจุดอ่อนของทีม แล้วกองกลางชุดที่เป๊ปใช้อยู่เนี่ยโดยที่ไม่มีโรดรีแล้วก็ปราศจากโควาซิชเนี่ยเป็นกองกลางที่รับมือการโจมตีอย่างรวดเร็วไม่ได้ พอโดน pressing หนัก กองกลางก็ดูสเปะสปะ เสียบอลง่ายๆ อย่างเช่นอิลคายกุรกันในเกมล่าสุดเขาอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วก็รับมือกับกองกลางเร็วๆของสเปอร์ไม่ได้ ในขณะที่ริโก้ลูอิสก็ไม่ใช่กองกลางตัวธรรมชาติ บานาโนซินวาก็ไม่ได้ถนัดนักกับการที่ต้องมาประทะเข้า tackle ในเกมแดนกลาง นั่นทำให้กองกลางของแมนซิตี้จากเกมกับสเปอร์พ่ายแพ้ให้กับกองกลางของสเปอร์อย่างสิ้นเชิง แล้วคุณลองคิดดูครับ อิลคายกุรกันอายุ สามสิบสี่ ปีริโก้ลุยส์ที่ยังดิบยังห่ามอยู่ บานาโนซินวาหรือแม้กระทั่งเควินเดอบรอยที่ไม่ได้ฟิตเต็มร้อย สภาพร่างกายโรยรา จะไปวัดกับทางด้านของไรอัน กาเฟนแบก อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ รวมถึงเคอร์ติสโจนได้ตลอดรอดฝั่งอย่างไร นี่คือจุดแรกเลยนะครับ ที่สื่ออังกฤษเขามองกัน ถ้าหากว่าแมนซิตี้เป็นรองแบบสุดกู่ แล้วทางฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นฝ่าย control ได้แบบ one way มีโอกาสสูงเลยนะครับที่แมนซิตี้จะพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในวันนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจุดนี้จะเป็นจุดแรกที่จะเกิดขึ้นไหม ทีนี้มาดูจุดที่สอง เกมรุกของหงส์แดงจะมีความสนุกสนานในการเล่นกับเซนเตอร์แบ็กของเรือใบสีฟ้าในวันอาทิตย์นี้ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้สื่ออังกฤษกูรู commentator ต่างยกนิ้วให้กับเกมรุกของหงส์แดงเป็นอย่างมากนะครับ คือเป็นเกมรุกที่มี passion สูงมาก มีความกระตือรือร้นแบบสุดๆ เล่นด้วยความมีชีวิตชีวานะครับ แล้วก็มีความกระเฮี้ยนกระหือรือ มีความกระหายในการที่จะยิงประตูแบบตลอดเวลาทั้งครึ่งเวลาแรกและครึ่งเวลาหลัง เป็นตัวรุกที่เปลี่ยนไปด้วย ความมั่นอกมั่นใจแล้วทุกคนอยากจะสร้างผลงาน ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมในเรื่องของการ แอสซิสต์รวมไปถึงการยิงประตู นะฮะ คืนเกมล่าสุดเนี่ย ในวันที่เจอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ย ถ้าทีมของคาร์โล อันเชลอตติไม่ได้ความเหนียวหนึบของตีโบกูตัว โอ้โหป่านนี้ King of Europe เนี่ยเดินออกจากสนาม Anfield แพ้ย่อยยับไป สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ไปแล้วนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องระวัง แล้วที่ผ่านมาเกมรับในคู่เซนเตอร์ของเป๊ปเนี่ย ยังไม่ได้เกิดความลงตัว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลาหาจุดลงตัวยากยังดีที่ว่าในเกมนัดนี้ โรเบน ดิอาสจะปักหลักเป็นหัวใจคนแรกก่อน แล้วจะดูซิว่าจะใช้ใครแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นมานูเอล อากันจี โรเบน ดิอาส อากันจีจะต้องรับมือกับตัวรุก ที่มีความดุดันเกรี้ยวกราด จากทางฝั่งของลิเวอร์พูล เก้าสิบ นาทีเต็มๆครับ ต้องมาดูว่าตรงเนี้ยจะรับมือไหวไหม นะฮะเพราะว่าที่ผ่านมานั้น คู่เซนเตอร์ก็เป็นจุดบอดจุดอ่อนที่ทำให้พวกเขาพุ่งชนกับหายนะ ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องมารอดูว่าดีอาร์สกับอากันจี จะ มีความแข็งแกร่งแบบตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า และถ้าโดน หนึ่งศูนย์ เร็ว แล้วตามมาด้วย สอง เร็วโอ้โหบอกเลยว่าเราอาจจะเห็นความพังพินาศจากทางฝั่งของแมนซิตี้ได้ง่ายๆเลยนะครับทีนี้เราไปดูจุดที่สามที่สื่อเขามองกันนั่นก็คือ เกมริมเส้นของหงแดงกับการรับมือ จากทางฝั่งของฟูลแบ็ก ของเรือใบสีฟ้า จุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นตัวชี้ชะตาเหมือนกันนะครับ คือเอาง่ายๆตอนนี้เกมริมเส้นของหงแดงเนี่ยแน่นอนคือหลุยส์ ดิอาซด้านซ้าย นะครับซึ่งต้องชนกับไคล์วอลเกอร์ แบ็คขวาของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนทางฝั่งของโมซาลาห์ จะชนกับยอสโก กวาดิโอโดยตรง และคุณลองคิดดูนะครับว่าตอนนี้ สื่ออังกฤษกูรูอยู่ฝั่งใครครับแน่นอนอยู่ฝั่งของโมซาลาห์แล้วก็หลุยส์ ดิอาซเลยคือดิอาซเนี่ยคล่องเร็วปราดเปรียวเทคนิคดีเลี้ยงกินตัวได้ในขณะที่โมซาลาห์คุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาคือ world class ทางตรงทางอ้อมได้หมดนะครับแอสซิสต์ได้ยิงประตูเองก็ดีแล้วต้องเจอกับใครคือคายวอลเกอร์กับยอสโก กวาดิโอเอาง่ายๆเนี่ย คายวอลเกอร์เนี่ยต้องเจอกับของแข็งโป๊กครับ ของแข็งมากๆยิ่งกว่าตอนที่เขาเจอกับสเปอร์ ตอนสเปอร์เนี่ยมีตัวอย่างที่ชัดเจนประตู สี่ศูนย์ ในเกมกับสเปอร์ ติโมแวร์เนอร์นะครับที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบ้างนะฮะ ดวลความเร็วหนึ่งต่อหนึ่งกับคายวอลเกอร์ปรากฏว่าแวร์เนอร์กระชากหายเลยครับ และตอนนี้คายวอลเกอร์อายุเท่าไหร่ฮะอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วครับ ความเร็ว speed ถดถอยลงครับ แล้วต้องเจอกับลูดิอาสที่เร็วคล่อง โอ้โห บอกเลยไม่อยากจะคิดภาพตามนะฮะไอ้นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลยครับ จะเป็นจุดที่ท้าทายเกมรับฝั่งขวาของแมนซิตี้เลยครับ ในขณะเดียวกันยอสโก กวาดิโอ เกมบุกดีจริงครับ แต่เกมรับมีปัญหา เกมรับไม่ค่อยดี มีความผิดพลาดเกิดขึ้นตลอดเวลา เดี๋ยวส่งบอลผิดพลาดยืนตำแหน่งผิดเพี้ยน นะครับ แล้วดูโมซาลาห์ช่วงนี้กำลังมาด้วยนะฮะ โอ้โห ไม่อยากจะคิดภาพตาม คือถ้าหลุดแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว อาจจะเป็นประตู ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเป๊ป ว่าจะขันแนวรับอย่างไร มีใครมาช่วยคายวอลเกอร์ไหม มีตัว support ตัวซ้อนกับทางยอสโก กวาดิโอหรือเปล่า เพราะต้องใช้สองคนนี้แหละครับ เพราะว่า มันไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วครับ ริโก้ ลูอิสก็ไม่สามารถที่จะไปทดแทนคายวอลเกอร์ได้ เพราะต้องขยับมาเล่นตรงกลาง นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สื่ออังกฤษมอง จะเป็นตัวชี้ชะตา ชีวิตของเรือใบสีฟ้าเลยที่สนาม Anfield ข้อที่สี่ครับ เออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์จะต้องมาให้ได้ครับ เกมนัดนี้ไม่มีข้อแม้ เออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์ในเวลาที่เขามีโอกาส เขาต้องลงโทษ กองหลังของลิเวอร์พูลให้ได้เลย นะครับ ต้องใช้ทุกโอกาสให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด จะเป็นคนยิงเองหรือจะจ่ายให้เพื่อน ก็ต้องทำ นะครับ เกมนัดวันอาทิตย์ แฟนเรือใบสีฟ้าฝากความหวังเอาไว้ที่เออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์เป็นหลักเลยครับ เหมือนกับในช่วงซีซั่นสองซีซั่นที่ผ่านมาแมนซิตี้จะมีวันที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว ช่วงวันเหล่านั้นเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์ก็จะมีชื่ออยู่บน scoreboard แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราได้เห็นเลยนะครับว่าเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์ ต่ำกว่ามาตรฐานลง มีช่วงเวลาที่ฟอร์มตก มีช่วงเวลาที่ไม่เนียบ มีช่วงเวลาที่ไม่มีโอกาสยิงประตูเลยแม้แต่ครั้งเดียว นั่นเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าโอเค เขา ขาดความมั่นใจใช่ ต่อมาซิตี้โดนตัดท่อน้ำเลี้ยง เพราะว่าเดอบรอยไม่อยู่ ฟิลโฟเดนหายไป นะครับ แล้วก็คนอื่นๆก็บาดเจ็บบ้าง ฟอร์มหล่นบ้าง ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมบ้าง มันก็เลยทำให้หลายๆ ครั้งเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์เดินแบบเดียวดายครับ แล้วก็โดนรุมกินโต๊ะ แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะถูกทั้งโกนาเต้และฟานไดรุมกินโต๊ะอ่ะจังหวะนี้ฟานไดเข้า โกนาเต้คอยซ้อน จังหวะนี้โกนาเต้ลุยก่อน ฟานไดคอย support อีกด้านหลังนะครับ เท่านั้นไม่พอยังมีไรอันกราเฟนแบกซึ่งเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้คอยรุมกินโต๊ะนะฮะทางด้านของเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์ตรงนี้แหละครับคือจุดยาก ของเรือใบสีฟ้าในการที่จะทำประตู ทางด้านของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ เพราะซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลมีเกมรับที่ดี เอาง่ายๆนะครับ เกมรับ ในพรีเมียร์ลีกเสียแค่ แปด ประตูจาก สิบสอง เกมแรก ในขณะที่แชมเปี้ยนส์ลีกเสียแค่ หนึ่ง ประตู รวมกันทั้งสิ้น เก้า ประตู เป็นทีมเดียวในยุโรปที่ยังไม่เสียประตูเกิน สอง หลัก นะฮะสำหรับ สองถ้วยสำคัญบอลในลีกสูงสุดและฟุตบอลถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก ไม่ธรรมดานี่คือเครื่องตอกย้ำว่าเกมรับของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้แข็งแกร่งจริงๆและถ้าหากว่าแมนซิตี้ต้องการชนะ ทางลิเวอร์พูลเออร์ลิง บรอฮาแลนด์ต้อง peak มากๆมีโอกาสต้องทำให้ได้เลยแต่ไม่น่าเสียดายตรงที่ว่าถ้าหากแพลน A ไม่ work เออร์ลิง บรอฮาแลนด์ดูเงียบไปมันไม่มีใครจะไปทดแทนเขาไงครับเพราะว่าในปีนี้ไม่มีฮูเลียน อัลวาเรสอีกแล้วไง ทีนี้ข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าครับอยู่ที่หัวใจครับ โอเคปีนี้สิบสองเกมแรก ซิตี้นะครับมีปัญหาพร้อมกันทุกจุดเลยทั้งกองกลางกองหลัง กองหน้าทำให้ซิตี้ฟอร์มเป๋ ตัวผู้เล่น แตะหลักสามหลายคนมากนับนิ้วดูประมาณ เจ็ดถึงแปด คนบางคนสามสิบสี่มีสามสิบ สามสิบ up มีกันหมดเลยรวมถึงนักเตะเริ่มชาชินความสำเร็จ passion บางคนหายไป เพราะว่าโกยความสำเร็จมาโดยตลอด ห้าหก ปีหลังในขณะเดียวกันโรดรีกองกลางเบอร์หนึ่งของโลก เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ก็ไม่อยู่นี่คือปัญหาใหญ่แต่กูรู commentator บอกเลยว่าปัญหาใหญ่ของแมนซิตี้มันมากกว่านั้นคือตอนนี้หัวใจของพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งครับเป็นหัวใจที่มีความบอบบางมาก นะครับโดนโจมตีโดนคุกคามโดนทะลุทะลวงไปยังพื้นที่อันตรายเนี่ย มักจะเสียประตูตลอดเวลา กองหลังป้องกันกันไม่ดียืนตำแหน่งกันผิดพลาดกองกลาง pressing กันก็ไม่ดี นะครับหลายภาคส่วนตอนนี้มีปัญหาเรื่องของหัวใจความเป็นนักสู้ครับมันขาดหายไปอย่างน่าเหลือเชื่อเท่านั้นไม่พอนะครับ ใจเนี่ย มันไม่ได้เต็มร้อยซะด้วยในสนามเนี่ยเพราะว่ามันมีปัญหานอกสนามเกิดขึ้นสารพัดอย่างเลยไหนจะเป็นอนาคตของเควินเดอบรอยจะเป็นยังไงต่อตัวผู้เล่นบรรดา key man หลายๆคนอาจจะไม่ได้ต่อสัญญารวมถึงคดีละเมิดหนึ่งร้อยสิบห้าคดีก็ยังไม่ได้ข้อสรุปมันทำให้ หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหา มาก่อกวนใจนักเตะของซิตี้ในช่วงเวลานี้ ใครบอกว่าไม่มีปัญหามันมีปัญหาหมดนะครับเพราะว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวมันไม่นิ่งแตกต่างกันกับลิเวอร์พูลณเวลานี้ รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ทุกคนสู้เพื่อทีมสู้เพื่อแฟนบอลและสู้เพื่อเป้าหมายหนึ่งเดียวก็คือการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ และตอนนี้นะครับสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์ทุกรายการแต่พวกเขาจะโฟกัสกันที่สองถ้วยใหญ่เป็นหลักก่อนเลยพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเริ่มที่จะโอเค ไม่ต้องเน้นละเหลือนิดเดียวครับที่จะการันตีเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติโดยมันเน้นในพรีเมียร์ลีกนี่แหละคือถ้าชนะนัดนี้ ได้สำเร็จนะครับจากแปดเป็นสิบเอ็ดโอ้โหถือว่าห่างกันหลาย stroke นะฮะแล้วมันจะทำให้ เพิ่มความมั่นใจให้กับทาง ลิเวอร์พูลแบบเต็มๆ และอาจจะทำให้แมนซิตี้ยอมโยนผ้าขาวลงกลางเวที คือยอมแพ้ละ เพราะมันมันห่างเกินไปมาก ซึ่งเป๊ปเองก็รู้ดีว่าการตามหลัง สิบเอ็ด แต้มอาจจะสามารถเคยทำได้เคยแซงได้แต่ในช่วงนี้ความมั่นใจความเชื่อมั่นมันสวนทางกันมาก และตอนนี้ลิเวอร์พูลดูดีหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของซืออาร์เนอร์นะครับ เปลี่ยนจาก Heavy Metal กลายเป็นเครื่องเบาลง แม้ว่าจะช้าแต่ชัวร์มีความแน่นอน แล้วก็ยังมีลูกล่อลูกชนเยอะแยะมากมาย นักเตะแต่ละคนดูดีขึ้น บางคนฟอร์ม drop แต่กลับมา ฉายแววเด่นในปีนี้นะครับ ต่อยอดความเก่งกาจของโมซาลาห์เติมความโหดเหี้ยมของโคดี้คักโปนะครับ เกมรับก็ดูแข็งแกร่ง และตอนนี้ก็กลายเป็นเครื่องจักรสีแดงที่สามารถยิงประตูในครึ่งหลังได้ตลอดเวลาเลย ดังนั้นดูจากภาพรวมแล้วถือว่าเหนื่อยมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้และนี่คือเกมที่ซิตี้พลาดไม่ได้ เสมอก็ไม่ดี ในขณะที่ลิเวอร์พูลเสมอได้ครับ แต่ฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยเสมอถือว่ายากมากสำหรับการจะเป็นแชมป์ในปีนี้ แต่ถึงขั้นแพ้บอกเลยว่าอาจจะ bye bye เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นนี่คือ ห้า ข้อสำคัญที่สื่ออังกฤษเฝ้าจับตา แล้วคุณล่ะครับคิดว่าไง อยากจะเติมอะไรข้อไหน ยังไงก็ช่วยกันวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพนก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ ช่วยกัน support ช่องทางการ Channel ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ถ้าใครอยากจะดูฟุตบอลแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ดูคนเดียวมันเหงา สามารถ มาที่ร้านหลงเราวิภาวดีได้นะครับ ผมก็จะอยู่ที่ร้านนั้น แล้วก็พร้อมต้อนรับทุกคนนะครับ ทั้งแฟนหงแฟนเรือแฟนผีแฟนทอฟฟี่ เรามาดูในศึกซูเปอร์ซันเดย์ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันที่งานนะครับ สวัสดีครับ